สวัสดีค่ะ วันนี้โปรมีภารกิจทำของขวัญนะคะ ห่อของขวัญเพื่อที่จะส่งไปให้เจฟค่ะ ที่เนเธอร์แลนด์ส่งจากไทยแลนด์นะคะ เนื่องในโอกาสเจฟอายุครบ สามสิบสาม ปีค่ะ ใช่แล้วค่ะ อายุครบ สามสิบสาม ปี คนอายุ สามสิบสาม ปีปกติซื้ออะไรให้กันคะ โปก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าสิ่งนี้ เป็นสิ่งที่เจฟชอบค่ะ ชอบมาตั้งแต่เด็กๆเลย เราก็เลยอยากเอ่อระลึกความหลังให้เจฟรู้สึกถึงการเป็นเด็กอีกครั้ง ก็เลยซื้อสิ่งนี้ส่งไปให้นะคะ หวังว่าจะถูกอกถูกใจ ยิ้มเล็กยิ้มน้อยอะไรประมาณนี้ แต่ว่าจริงๆแล้วแอบกระซิบบอกว่า จริงๆต้องการจะส่งอย่างอื่นไปให้นะคะ แต่ว่าของที่ซื้อไว้นั้นส่งไม่ได้ค่ะ เนื่องจากว่าผิดกฎของไปรษณีย์ไทยค่ะ เราก็เลยต้องเตรียมหาซื้ออะไรใหม่ เป็นของเล็กๆน้อยๆค่ะ เพื่อส่งไปให้เจฟ ให้รู้ว่ายังมีโปรที่ไม่ลืมวันเกิด แล้วก็เตรียมของขวัญไว้เซอร์ไพรส์ให้เหมือนเดิม แล้วก็จะทำแบบนี้ให้ในทุกๆปีเลยค่ะ ไม่ใช่สิ่งของใหญ่ๆนะคะ แต่ว่าจะให้เป็นของเล็กๆน้อยๆมากกว่าค่ะ เพื่อที่จะให้รู้ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือหัวใจของฉันนั่นเองค่ะ ส่วนอย่างอื่นที่เล็กๆน้อยๆก็จะให้แบบนี้ไปทุกๆปีเลยค่ะ จะให้กันไปจนเบื่อกันไปข้างหนึ่งเลยนะคะ
และนี่ก็คือเสื้อผ้าค่ะ เสื้อผ้าทั้งหมดเลย ที่โปรจะส่งไปต่างประเทศก่อน แล้วก็เดี๋ยวตัวโปรเองจะตามไปทีหลัง ซึ่งตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการเตรียมเอกสารที่เยอะมาก และก็รอเอกสารจากเจฟ รอเอกสารจากแฟนต่างประเทศ ซึ่งเอกสารของเราที่ว่ายากแล้วนะคะ ก็ยังไม่ยากเท่าของแฟน ของเราก็แค่แปลเอกสารเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็ เอกสารสำคัญมีแค่ไม่กี่อย่างหรอกค่ะ น่าจะทำเสร็จภายในอาทิตย์เดียว ช่วงนี้ก็เดี๋ยวส่งอันนี้ไปก่อน และรอเอกสารจากเจฟมาจากต่างประเทศ และไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะ ด้วยความที่จะส่งของขวัญให้เจฟอยู่แล้ว ก็เลยเตรียมแพ็คของ เก็บเสื้อผ้าใส่กล่อง ส่งไปให้เจฟเก็บไว้ก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวโปจะตามไปทีหลังเนื่องด้วยว่า วันที่เดินทางจริงเราจะได้ไม่ต้องขนของไปเยอะมากนะคะ มีหลายอย่างเลยค่ะที่ อยากเตรียมไป
I hope Potaget will come to you today.
ให้ เตรียมไปใช้ชีวิตที่นู่น
What date?
ก็เลยตอนนี้ขนเสื้อผ้าไปก่อนค่ะ
Fifteen. Will come to you about twenty.
แล้วเดี๋ยววันเดิน ทางเราจะได้แค่แบ็คแพ็คกระเป๋าใบเดียวไปก็พอนะคะ
But this one cannot.
A week or two.
ในส่วนของของขวัญนะคะที่ส่งไปให้ไม่ได้ เพราะว่าไปรษณีย์ไม่อนุญาตให้ส่งแบตเตอรี่ ไปในกล่องของขวัญค่ะ
Wednesday, Thursday, Wednesday,
ไปในกล่องพัสดุ เราก็เลยเก็บไว้ก่อนนะคะ
Wednesday,
แต่ว่าการเก็บไว้ก็เอามาเฉลยให้เจฟได้เห็นกันค่ะ ก่อนที่เราจะส่ง ให้กับมือตัว
No, traffic light is uh, traffic light is red now.
เอง ให้เจฟได้รู้ก่อนค่ะ
I need cannot
เพราะว่าไม่อยากเก็บความลับไว้กับตัวเองค่ะ
green then.
ก็เลยเอามาดีใจด้วยกัน
I wait.
มาเห็นรอย ยิ้มด้วยกันในวันนี้เลยค่ะ
I wait.
<laughs>
Ta-da!
Oh, nice model too. I know. Oh my God.
Yeah, this one.
It's like uh, it's like model.
แล้วโปรก็ได้ซื้อโดรนนะคะ เป็นของขวัญให้เจฟค่ะ เอาไว้ให้เจฟเล่นนะคะ ถ่ายบรรยากาศสวยๆ กะว่าช่วงนี้ทิวลิปกำลังออกดอกนะคะ โปรตั้งใจมากๆเลยที่จะซื้อโดรนให้เจฟไปถ่ายท้องทุ่งทิวลิป แต่ว่าเสียใจจริงๆค่ะ ไม่สามารถส่งได้ จริงๆแล้วช่วงนี้เจฟไม่มีไฟในการทำวิดีโอนะคะ ซึ่งโปรก็เหมือนกัน เนื่องจากว่าพวกเราอยู่ไกลกันมากค่ะ ไม่ได้พูดคุยหยอกล้อเล่นกัน ไม่ได้ไปใช้ชีวิตด้วยกันนะคะ พวกเราก็เลยหมดไฟในการทำวิดีโอค่ะ โปรตั้งใจมากๆเลยนะคะ ที่จะซื้อโดรนให้เจฟ แล้วก็ส่งไปให้ แต่ว่าแบตเตอรี่ที่โปรซื้อให้อะจะเป็นทั้งสองก้อนเลย เนื่องจากว่าโดรนต้องใช้แบตเตอรี่จำนวนมาก แบตหมดเร็วมากค่ะ สุดท้ายแล้วก็ไม่ได้ส่งไปให้นะคะ ก็เลยไม่เป็นไร เดี๋ยวเอาไปให้ด้วยตัวเอง และด้วยความที่คนถามเข้ามากันเยอะมากว่าเมื่อไหร่พวกเราจะได้อยู่ด้วยกันสักที แทนที่จะไม่ต้องส่งของแบบนี้นะคะ พวกเราอยู่ด้วยกันอ่ะมันจะดีกว่าไหมอะไรเงี้ย แต่ว่าต้องบอกตามตรงเลยค่ะว่าการทำเอกสารนั้นยากมาก จริงๆตอนนี้โปก็ยังอยากกระพริบตาแล้วอยู่ที่เนเธอร์แลนด์เลยเหมือนกันค่ะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ต้นไม้สีเขียวดอกไม้ออกดอก ทุกที่คือสวยงามหมดเลยนะคะ แต่ว่าเจฟไม่ยอมทำวิดีโอออกมาสักอันเลย โปก็แบบอ่ะไม่เป็นไร ถ้าไม่อยากทำก็ไม่เป็นไร โปก็ไม่อยากทำเหมือนกัน เอาไม่ใช่ โปก็เดี๋ยวพยายามลองทำกันต่อไปค่ะ และก็จะพยายาม ไปอยู่ที่เนเธอร์แลนด์ได้ในเร็วๆวันนี้นะคะ แต่ต้องบอกตามตรงค่ะว่าเอกสารของเจฟนั้นยากกว่าเอกสารของโปมากและการที่จะทำเอ่อเอกสารต่างๆนั้นเจฟต้องลางานเลยล่ะค่ะ เพื่อที่จะมาทำ เนื่องจากว่าการทำงานของเจฟนั้นนะคะ กินเวลาชีวิต แล้วก็หยุดแค่เสาร์อาทิตย์ ซึ่งวันอาทิตย์บางครั้งก็ยังต้องไปทำงาน เจฟก็เลยต้องหาเวลาลางานช่วงวันเกิดเนี่ยล่ะค่ะ เพื่อที่จะมาทำเอกสารรองรับให้โปได้ไปอยู่ที่นั่นด้วยกัน เป็นอะไรที่ซึ้งใจมากๆเลยนะคะ ขนาดวันเกิดตัวเองก็ยังขอหยุดเพื่อที่จะมาทำเอกสาร เพื่อให้โปได้ไปอยู่ที่นั่นเร็วๆ ตอนนี้ไม่กล้าดื้อเลยนะคะ จากที่ตอนแรกไม่อยากไปเลย ไม่ไปแล้วก็ได้ ทำไมมันเยอะสิ่งอะไรขนาดนี้ ตอนแรกดื้อมากเลยค่ะ เพราะว่าการไปอยู่ที่นั่นของโปรจะต้องกลายเป็นภาระของเจฟนะคะ ซึ่งเจฟไม่ได้มองว่าโปรเป็นภาระเลย แต่ว่าโปรรู้สึกเกรงใจมากๆ เนื่องจากว่าการไปอยู่ที่นั่นของโปรจะต้องเริ่มจากศูนย์นะคะ แล้วก็ต้องใช้ชีวิตคนเดียว ที่เนเธอร์แลนด์ค่ะ เจฟจะต้องไปทำงานและโปจะต้องไปเรียนภาษานะคะ โปต้องเรียนภาษาดัตช์ให้ได้ภายใน สาม ปี การที่โปจะต้องไปเรียนภาษานั้นก็คือต้องไปเรียนได้ด้วยตัวเองค่ะ แบบพึ่งพาเจฟให้น้อยที่สุด เพราะว่าการทำงานของเจฟนั้นจะได้กลับบ้านแค่เสาร์อาทิตย์นะคะ ซึ่งเจฟกลัวโปอยู่ที่นั่นไม่ได้ แทบจะลาออกจากงานเพื่อหางานใหม่เลยค่ะ โปบอกไม่ได้ไม่ได้ เราต้องหาจุดกึ่งกลางเพื่อที่จะได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน โดยที่โปไม่ต้องพึ่งพาเจฟแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และเจฟจะได้ไม่ต้องวุ่นวายกับโปมากแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โปอยากอยู่ที่นั่นโดยที่ทำให้ชีวิตเจฟดีขึ้นค่ะ ไม่ใช่ชีวิตเจฟแบบยุ่งวุ่นวายกว่าเดิม เราก็เลยต้องตัดสินใจกันคิดกันเคลียร์กันเยอะมากมายเลยค่ะ
I hope you like my gift.
Yes. I already, yes. No. I already like it. Really cool. Thank you so much. Thank you, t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 hank you. Thank you.
<laughs> I like to see you happy.
Really cool.
I hope you have very good birthday.
I will do the, thank you.
But
I will do the window on uh, Thursday.
Jeff, I
But
I send post package E M S. I hope my gift will come to you soon. Have little gift for you too in my box.
yeah, you're spoiling me. You spoil me too much.
You are my you are my boy man. You know you I like to see you happy. Only little thing make you smile, make me feel very happy to see you smile.
Yeah, because it's so sweet. Because you do such sweet gesture. Like I, I don't like what it.
But only little thing you can happy with little thing.
Yes, because it's, it's about it's not about what it is. It's about the gesture and, and you that you do what you do. And this one is even the drone is even really cool. Cool, coolest gift ever.
Yeah, I know you. I know you are. My man will be boy all the time. So I just buy something for play, for don't make him lonely.
Oh, <laughs> I really I'm gonna play a lot with it.
<laughs>
และนี่ล่ะค่ะความรักระยะทางไกล รักกันว่ายากแล้วนะคะ การอยู่ด้วยกันนั้นยากยิ่งกว่าอีกค่ะ เพราะการอยู่ด้วยกันนั้นทำเอกสารเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ใช่ว่าเราจะได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันนะคะ เจฟก็คงต้องได้ไปทำงานตามปกติ ส่วนโปนั้นก็ต้องได้ใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านของเจฟค่ะ และตอนนี้พวกเราก็พยายามกันมากๆที่จะผ่านอุปสรรคไปด้วยกัน ยังไงก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะ ที่ยังอยู่เป็นกำลังใจให้โปในทุกๆวันนี้ และสำหรับพี่ๆท่านไหนที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คู่ของเราด้วยนะคะ แน่นอนค่ะว่าโปรจะยังคงอัปเดตชีวิตจริง ที่มันไม่ง่ายเลยค่ะ กว่าจะได้มาอยู่ด้วยกันนะคะ ก่อนที่จะได้มาเห็นภาพลักษณ์สวยงาม กว่าที่เรานั้นจะได้สร้างครอบครัวด้วยกันนะคะ พอย้ายไปอยู่ด้วยกันแล้วโปรอยากให้เราทั้งคู่กลายเป็นทีมเวิร์คค่ะ โปรก็เลยต้องรอบคอบนิดนึงค่ะ เพื่อที่จะไม่ให้ใครหลายๆคนต้องเป็นห่วงค่ะ สำหรับวันนี้โปรขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย